กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะ
บอกให้หน่อยค่ะเอ้ยมาแล้วเข้ามาแล้วดีลี่
นี่ออกแล้วก็
อ้าวป๊าป๊าเข้ามาแทนลี่นี่เอง
ใช่ ถ้าป๊าออกหนูจะเข้าได้
อ้าวปะโท ลี่เข้าได้ไหม
เข้าได้
อ้าวทำไมเข้าได้
พาเพเลยเพเลยเพเลย
เพ อุ้ยอุ้ย
กบก็แตก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวใช้เตะ
แตกอีกป๊าเร็วๆกินกดเพ
กดเพแล้วค่ะ
เพราะเราจะเป็นซูชิค่ะป๊าไปกดสั่งอาหารได้แล้วหิวอาหาร
โอเคโอเคไปกดสาร
ไม่น่าจะกินปลาเพราะเรามีตะเกียบเราจะกินปลาหรืองอ
เดินตรงเข้าไปเลยค่ะ
แล้วตัวเข้าไป
มันทำอะไรได้บ้างกันเรียก
ทำไมไม่เดินตรงคนเดินตรงให้เองเลย ก็จะไม่อยู่
มันทำอะไรได้บ้าง
โอเค โอเคโอเคโอเค
โอเคเลย
ป๊าเร็วเร็วเลิกอยู่กับโทรศัพท์แม่จ๋าได้แล้วปวดหัว
ปวดหัวเลย
โอ๊ย หนูไปร้านก่อนเลยหนูหิว
โอเคค่ะ
ป๊าเร็วๆเลยเฮ้ย
เดี๋ยวป๊าตามไปนะ
ป๊าเร็วๆนี่เขาจะมีตู้กดไลน์นักเกียรติหลักสี
เอ้า ทำไมมันเป็นแบบนี้ ป๊าป๊าเดินเข้ามาแล้วค่ะ
ป๊าตามนี่มา
แล้วป๊าป๊าจะใช้เมาส์ได้ไง ปิดก่อน ปิดก่อน
ป๊าตามนี่โอ้โห
ยังไม่สวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มี host ด้วย
ป๊าตามนี่มาตามนี่มา
ต้องตามลี่มาเลยเหรอครับไปเลยค่ะ
พวกเราจะกินร้านซูชิค่ะ
ร้านซูชิแล้วลี่สั่งเป็นเหรอคะ
ใน Roblox สั่งเป็นลองที่
ไปค่ะพวกเรากำลังจะไปกินร้านซูชิ
นี่ค่ะร้านซูชิค่ะ
แล้วมันจะเป็นเกมได้ยังไงคะร้านซูชิ
นี่ค่ะร้านซูชิมหาปันไลเลยจ้า
ซูชิมหาปลัย
ป๊านั่งข้างๆเลย
แล้วเราจะสั่งไง
ก็หยิบมาเลย นั่งตรงนี้
หยิบอะไรซีด นั่งแล้วค่ะ
โอ้ยนี่ต้องไปนั่งใกล้ๆป๊าอีก ป๊า
อ้าว
อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็สามารถหยิบมากินได้เลย
แล้วจ่ายตังค์ยังไงคะ
แล้วต้องจ่าย
มันต้องจ่าย
เดินออกไปนอกร้านได้เลยจบข่าว
โอ้โหต้องจ่าย300 เยน กินละอ้าวแค่นี้เหรอคะ
ขอใช้ตะเกียบกินกันค่ะป๊าป๊า
อ้าวโซยุมาแล้ว
โอ้ยนี่ไงก็แค่วางอาหารลงไปในจาน
อ๋อวางอาหารลงไปในจาน
ป๊าขอกินอาหารหน่อยแป๊บนึงขอกินหน่อย
วางอาหารลงไปในจานอย่างนี้เหรอคะ
พวกแย่งกันเลยจ้า เขาสามารถแย่งกันได้ด้วยนะ
ใส่นี่เหรอคะ
ใส่แม็กกี้สนใจใส่แม็กกี้
ใส่แม็กกี้ด้วยโอ้โหหิวเลยคราวนี้
ป๊ากินได้
นี่เหรอคะเอามาเห็นนะใส่แม็กกี้
แล้วก็ต่อไปก็ไป ป๊าหนูหยิบอันอื่นมา อันที่ไม่ชอบทั้งหมดเลย ปลาย่างมาด้วยปลาย่างมาด้วยหิวปลาย่าง โอ้โหอันนี้มาด้วยสนใจมากอุ้ย
แล้วมันจะขี้ยังไงคะลีเนี่ย ไม่เห็นมีคะแนน
ก็แค่กดแล้วก็ตักมันกิน
โกด มิโซะซุป
ไม่ต้องของน่ากินท่านั้นเลยป้าเราหยิบมันหมด
แล้วกินยังไงนี่กินใส่ปากเหรอฮะ
ก็ กินเสร็จเลย
ยังไงอ่ะกด
โอ๊ยมันกินไม่ได้ป้ามันเป็นน้ำซุป
เป็นน้ำซุปเหรอคะวางคืนวางคืน
อันนั้นมันได้ ป้า มากินกันดีไหมเนี่ยนี่มาเต็มเลยเนี่ยนี่อันนี้ กินดีกว่า
เฮ้ยกินได้แล้วค่ะ ไปกินเต้าหู้
เต้าหู้คนกินเต้าหู้ แล้วปลาย่างทำไงกับปลาย่าง
แล้วแข่งกันยังไงอ๋อใครกินได้มากสุดคนนั้นชนะเหรอคะ
ปลายังไงหนูก็ชนะปลา95
95ปลาเพิ่ง20เอง
กินซูชิต่อ
แซลมอน
อร่อย
อ๋อแล้ววางไว้ที่พื้นแล้วหยิบอันนี้ขึ้นมาตะเกียบคีบคีบ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกินซูชิกันไหม
กินซูชิเลย
กินซูชิกันเลยใช่ไหมคะ อ๋อนี่
มีข้าวปั้นด้วยป้ามีข้าวปั้นด้วย
ข้าวปั้นด้วย
ป้าหยิบ ข้าวปั้นของหนูอันนี้ก็เมเอกโอ้โห อันนี้
เฮ้ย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 ปลาวางแล้วปลาวางได้แล้ว เฮ้ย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 กินเลยสองจานสองจานรวด
อุ้ยซูชิอันนี้หนูชอบมากเลยกินที่ดีค่ะ
ปลาวางสามจานรวด
ป้าว่าเยอะเกินไปไหม หรือว่าฟูจิลงไปด้วยเฮ้ยป้า
ปลาวางสามจานรวด
ที่ กล้อง ได้ ป้าหนูกินขโมยกินของเย่
<laughs> เฮ้ยกินของคนอื่นได้ด้วยเหรอคะ
มาเน่
แล้วเราจะได้คะแนนไหมลี่
ไม่ตัวคนที่กินของเพื่อน จะได้คะแนนตัวเองค่ะ
อ๋อ
แล้วจะได้คะแนนของเพื่อนมาค่ะเพื่อนจะได้คะแนนของตนมาค่ะ
ใส่ซอสด้วยใส่ซอส
สีซอสแม็กกี้อะไรกันเนี่ย
ใส่ซอสแม็กกี้กินได้เยอะ
ฮะ
ใส่วาซาบิด้วยใส่วาซาบิ
โอ้กินอะไรฟูกิหรือเปล่าเนี่ย
ใส่วาซาบิด้วย
โอ้ยต้องกินข้าวยำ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 
กินแบบรวดเร็วเลยเหรอคะ
ตาดูนี่ดูตาดูสักก่อนดูกินข้าวเข้าไปด้วย
ใส่ซอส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 
ใครจะรู้ว่าที่จี
อ๋อปลากินไปแล้วปลากินไปแล้วใส่ซอสใส่ซอสกินกินกิน
ปลาชอบกินใส่ซอสเหรอ
ใส่ซอสใส่ซอสใส่ซอสจะได้เค็มๆเลยจะได้กินได้เยอะๆเลย เค็ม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 
ต้องใส่นี่ไป
ต้องหยิบซอสหน่อยหยิบซอสหน่อยหยิบซอสหยอดหยอด
ซอส
กินกินกิน หยอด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 กิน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 เลยหยอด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 
โอ้โหปลามีคน เก็บจาน
Excuse me มีคนเก็บจานด้วยค่ะ
ปลาหนูก็เก็บ ปลาดูนี่ดูบ้านหนูซะก่อน
ปลากินหมดแล้วค่ะ เอาแบบว่าเอาแล้วเราใครจะไปคนจ่ายตังค์ให้เรา
เราไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องจ่ายหนูกินไดฟุกุโชว์เลย
ไดฟุกุไดฟุกุคือแพงสุดเหรอคะ
ใช่ค่ะดูกินเลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอิ่มแล้วคะ
อร่อย
เรามีอิ่มไหมเนี่ย
ไม่มีอิ่มเลย
ไม่มีอิ่มเลยลุย
เรื่องจริงค่ะป้าไม่มีอิ่ม
ลุยได้เลยเหรอคะ เรื่องจริงด้วยเรื่องจริงไม่มีอิ่ม
ไม่มีอิ่มนะคะเนี่ยโอ้โหป้าดูสเต็มเลยป้าดูดิไม่มีเหลือตอนหนูมาตอนอะไรมาทั้งหมดโอ้โห นวลแม่ป้าอิ่มเลย
กิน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  ใส่ซอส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  ใส่ซอสใส่ซอสกินให้หมดกินให้หมด หรือว่าป๊าอิ่มแล้วดีๆเนี่ยป๊ากินไม่ลงแล้วเนี่ย
ป้ากินลงแล้ว
ป๊ากินลงแล้วใส่ซอสใส่ซอสด้วยถึงจะกินลง ใส่วาซาบิใส่วาซาบิ ใส่วาซาบิจากนั้นก็ใส่ซอสใส่ซอสใส่ซอส
ยังลง
แค่นี้เหรอคะแล้วตัวเกมแล้วมันจะชนะได้ไงดีนี่เนี่ย
ป้า เฮ้ย เต้าหู้กรี
ไม่มีคนมาลิลลี่ เขามานั่งข้างลิลลี่ด้วย เขามีคนมาเก็บถ้วย
โอเคเขาจะกินของลี่ไหมพอลี่กินจุกมาก อร่อย อร่อยเลยปลาดูกินซูชิทีเดียว
ได้ครับ
เปลี่ยนนั้นได้ฟุกุโอ้อันนี้ยกลงไป แล้วก็กินมันเป็นโล
แล้วเราต้องกินอะไรถึงจะได้คะแนนเยอะคะลิลลี่ ตามของที่แพงที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะอุ้ยนี่ซูชิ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 อันนั้นนะอันนั้นนะหนูอยากกิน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 อันนี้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 
ข้าวเปล่าข้าวเปล่า แล้วกินข้าวเปล่ามันก็แพงสุด
อยากกินอยากกินอยากกินพี่ตกพี่ตกพี่ตก
อันไหนคะอันไหนอันไหนอันไหนแพงสุด
เออป้าดูเยอะดิอยากกินอันนี้
ข้าว 300 เยนยำโล300 เยน
อยากกินข้าวผัดอยากกินข้าวผัด
นี่ไม่เอาข้าวผัดด้วยเหรอคะนี่ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ผัด นี่ชอบกินข้าวผัด นุ่ม อะไร อันนั้นไรฟุกุปะ
ไดฟุกุ มันไม่เหมือนกันเหรอคะ
ป้าดูกินข้าวป้าสนใจกินกันเรียง
กินข้าวกินข้าวเต็มจานเลยนะคะ
โลนะป้าแย่งของลีไป
ปลาจะกินให้หมดเลย นี่ได้คะแนนเท่าไหร่แล้วปลา165แล้วนะ165ลิลลี่เท่าไหร่ละ มากินจริงจังละ
หนูก็กินจริงจังแหละหนูกินมันไปกินมันไป
นี่คืออะไรคะเนี่ยปลา
กรินมันเข้าไปกินมันเข้าไป
มันเป็นปลาเหรอคะเนี่ย
ปลากินปลาทำไม
เราก็มากินต่อได้ไหมเราไปกินข้าวก่อนปลาหิวข้าวจริงๆแล้วเนี่ยมานั่งกินในเกมเนี่ย
มันก็เหมือนกัน
มานั่งกินในเกมเราพักก่อนดีกว่าเราพักซีซั่นนี้เดี๋ยวเราค่อยมากินใหม่นะคะ ตัวเกมนี้น่าจะมีคะแนนจากตัวนี้ค่ะกินซูชิกินใครกินได้มากที่สุด
เอาไปเลย
คนนั้นชนะ ใช่ใครกินได้มากที่สุดคนนั้นชนะ
อุ้ยป้าหนูไม่ต้องดูอิ่มเลยหนูไปจัดแป๊บ
สามารถน่าจะไปซื้อของได้เนี่ยมีในช็อปด้วยเนี่ย ซื้อของเป็นนักกินจุแข่งกันแน่
ป้าคะ หนูอิ่ม
ปลาเดานะมีรางวัล ที่หนึ่งที่สองที่สามแน่นอนนะมีรางวัลจริงด้วยนี่ไงรางวัล
รีวิรางวัลได้ไหม
คนที่กินมากที่สุด
คือใคร
ชื่อยามาโต้
ยามาโต้ใครคือยามาโต้
ไม่รู้เหมือนกันครับปลากินกับซอสหมดแล้วเนี่ยปลากินกับซอสหมดแล้วปลาซีอิ๊วด้วย ปลากินซอสปลากินซอสปลากินซอส กินหมดจานนี้แล้วเราต้องบอกลากันก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมากินกันใหม่นะครับผมปลาลุกก่อน
ของบียังไม่
ลุกก่อนแล้วปลาแดนหน่อยแดน อัจฉะอัจฉะแดนแดนได้ด้วย อัจฉะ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  ปลาลุกขึ้นเต้นทำไมเนี่ยปลาเต้นย่อย เดี๋ยวเราเจอกันในเกมใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ฝากช่องหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเจอ